สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Elden Ring Nightreign กันเนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำ quest เนื้อเรื่องเนตเหล็กนะครับหรือว่า Ironeye นะบางทีผมอาจจะเรียกว่า Hawk Eye นะครับ <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ เดี๋ยวเริ่ม chapter 1แล้วกันนะอ่ะ chapter 1ครับจดหมายสั่งการจากภาคีถึงเนตรเหล็ก ถึงเนตรเหล็กบุตรแห่งภาคีที่เคารพรักข้าได้ข่าวจากเนตรค้างคาวแล้ว ขอบคุณเจ้ามากแล้วข้าจะส่งของตอบแทนไปให้ อีกไม่นานจะมีงานใหญ่เข้ามา เจ้าน่าจะได้ไปแดนมัชชิมา แล้วข้าจะติดต่อแจ้งไปแจ้งรายละเอียดอีกที จากอิโซเดอร์ผู้คุ้มครองของเจ้า ปลอเจ้าลืมเรื่องเมื่อวันก่อนเสียเถิดข้าเพ้อพกไปเองเฮ้ยเรื่องเมื่อวันก่อนเรื่องอะไรอะ อ่ะต่อมา chapter 2นะครับจดหมายสั่งการจากภาคีถึงเนตรเหล็กแล้วนะถึงเนตรเหล็กบุตรแห่งภาคีที่เคารพรัก เจ้าคงรู้เรื่องเรือนนอนที่หุบเขาสนธยาถูกทำลายแล้วข้าอยากให้เจ้าตามหาตัวคนทรยศแล้วกำจัดทิ้งเสีย จงมุ่งหน้าไปยังแดนมัชชิมาแล้วตามรอยมันไป เหมือนเช่นเคย ภาคีจะไม่ก้าวก่ายวิธีการใดๆทั้งสิ้น ค่าเดินทางข้อมูลข่าวสารหรือพันธมิตร ขอให้เจ้าใช้งานของเจ้าหามาด้วยตัวเอง โอ้ ลงชื่อคนเดิมนะครับอีโซเดอร์นะครับ Chapter 3นะครับ รายงานจากเนตรเหล็กถึงภาคี เอ้ย อันนี้ของเราเหรอ ถึงผู้คุ้มครองอีโซเดอร์ รายงานตามกำหนด ข้าไม่รู้ว่าต้องไปส่งที่ใดจึงขอเขียนทิ้งไว้ ข้าตามรอยคนทรยศไปถึงโต๊ะกลม และได้ หญิงร่างทรงมาเป็นพันธมิตรเบาะแสมีน้อย แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร งานกำลังไปได้ดี Chapter 4นะครับ จดหมายสั่งการจากภาคีถึงเนตรเหล็ก ถึงเนตรเหล็ก บุตรแห่งภาคีที่เคารพรัก เจ้าคงรู้เรื่องอสุรกายแล้วใช่ไหม ผู้คุ้มครองของเขาถูกสังหาร เรื่องในอดีตจึงเผยออกมา ตรงกับช่วงที่เรือนนอนในหุบเขาสนธยาถูกทำลายพอดี มีโอกาสสูงที่เจ้าคนทรยศจะเป็นอสุรกาย ขอให้เจ้าจงระวังเอาไว้ให้ดี เพราะมันคือทายาทร้อยขาที่เติบโตมาในภาคี ทายาทร้อยขาเหรอ ใช้คำว่าอสุรกายนี่เป็นมอนในนี่แน่เลยวะ <laughs> เป็นบอสหรือเปล่าเนี่ย มา เราต้องไปคุยกับ อ๋อ คุยกับดาเชสเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง
Oh, there you are.
อ๋อ เจ้าเองเหรอ
Now,
ทีนี้
about the traitor from your fellowship.
เรื่องคนทรยศภาคีเนี่ย
Let us talk.
มาคุยกันเถอะ เอ้า เขาก็รู้นี่หว่าว่าเรามา <laughs> จากงานของภาคี
Then you're good and ready.
พร้อมแล้วเหรอ เราคุยได้สองอย่างเลยครับ เอาเกี่ยวกับภาคีก่อนแล้วกันเนาะ
The Fellowship.
ภาคีคือ กลุ่มทหารรับจ้างที่เจ้า
That's the name of the mercenary outfit you belong to, is it not?
สังกัดอยู่ใช่ไหม
You travel around the world, settling conflicts through clandestine acts,
เจ้าเดิน ทางไปทั่วทุกหนแห่งแฝงเร้น ขจัดความ ขัดแย้งอยู่เบื้องหลัง
masters of assassination.
ผู้ชำนาญการลอบสังหาร
As unsettling as your talents might seem to an outsider,
แม้คนนอกจะหวาดกลัวฝีมือของเจ้า แต่เพื่อศึกของเรามันช่างน่า
in service to our cause, they are reassuring indeed.
อุ่นใจยิ่งนัก เหมือนจะมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะเนี่ย ใช่ไหมให้มาช่วยจัดการไนท์ลอร์ดแล้วก็อันนี้เขาก็จะช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องคนทรยศหรือเปล่า
Then you're good and ready.
อันที่สองเกี่ยวกับคนทรยศนะครับ
The traitor you're after.
คนทรยศที่เจ้าไล่ตามอยู่เนี่ย
It seems I too am involved in all of this.
ไม่ใช่คนอื่น คนไกลสำหรับข้าเช่นกัน
One of those summoned to the Round Table
เขาได้รับเชิญมาที่โต๊ะกลมแต่กลับ ละทิ้งหน้าที่
is said to have abandoned their duties.
โอ้
Or so the voices intimated.
เสียงลือเล่าว่าเช่น นั้น
I was thinking of telling the others,
คิดอยู่ว่าควรบอกทุกคนดี ไหม
but then
แต่เจ้าก็ โผล่มาพอดี
you arrived. As If you had appeared to help me pursue the matter.
ประหนึ่งมีคำบัญชาให้ เราสองคนร่วมมือกัน
The traitors of the Round Table
คนทรยศโต๊ะกลม
and the Fellowship
คนทรยศภาคี
appear to be one and the same.
ทั้งสองก็คือคนคนเดียวกัน
Let's you and I get to the bottom of this.
เรามา จัดการเรื่องนี้ด้วยกันเถอะ
Then you're good and
มีอะไรไหมรับคำขอด้วยเลย โอเคครับ
I need you to eliminate the band of condemned.
ถ้าอยากจะขอร้องให้เจ้าช่วย สังหารคนบาป
These condemned valiantly faced down the night,
เราคนบาป นี้ออกไปประจัน หน้ากับรัตติกาล แต่ก็ปราชัยและยอมจำนนต่อ
but ultimately failed and surrendered to the darkness.
ความมืด
They are, in fact, us.
พวกเขา คือพวกพ้องเรา
Worse still,
แย่กว่านี้
they multiply through their marriage to the night,
มีพวกเราโดนรัตติกาลกลืนกินและเดินทางไปมาระหว่าง โลกเพิ่มขึ้น
spreading from one world to the next.
เรื่อย
We must stop them before it's too late.
ๆ เราต้อง หยุดมันก่อนที่จะสายเกินไป พวกเราเหรอ หมายถึง
Ah, yes.
อ๋อ ใช่
As you may have surmised,
อย่างที่เจ้าคงจะเดาได้นั่นแหละ ในจำนวนเหล่า
versions of you from other worlds are found among their number, and we might just learn something from them.
นั้นก็มี เจ้าจากโลกอื่นอยู่ด้วย อาจจะพอได้เงื่อนงำอะไร บ้าง
Best of luck.
ขอให้โชคดีแล้วกัน เดี๋ยวนะ เจ้าจากโลกอื่นเหรอ มันมี multiverse ด้วยเหรอครับเนี่ย ไม่คุ้นเลย เงื่อนไขส่วนตัวผมว่าน่าจะต้องเป็นนี่ไง พิชิตเนตรเหล็กที่ปรากฏตัวในเขตภัยพิบัติณริมเวลนะครับ โอเค งั้นเราก็เข้าไปสู้เหมือนเดิมแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจต้องฟาร์มไปเท่าไหร่รอบเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าเจอเนตรเหล็กคือเจอก๊อปปี้ของตัวเราเองนะ แต่ผมคิดว่าฟาร์มรอบเดียวน่าจะได้นะ โอเค อยู่ซ้ายสุดตรงนี้เลยนะครับ ก็จริงๆผมเคยตีแล้วนะ หมายถึงว่า ผมเคยไป join random คนหนึ่งแล้วเขามี quest อันเนี้ยครับ แต่ผมจำไม่ได้นะ <laughs> ว่า ไอ้มอนที่ต้องเจอมันโหดขนาดไหน ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค ผมก็ไปฟาร์มมาแล้วนะครับ ซึ่ง ผมเล่นผ่านไปวันหนึ่งแล้วนะ นี่วันที่2นะครับ เนื่องจากว่าวันแรกเนี่ยวงมันบีบขวาบนเนาะ ผมไม่สามารถที่จะมา ตรงนี้ได้ทันนะครับ ก็ เรามาเจอเลยนักล่า รัตติกะ <laughs> มันยัง spawn ไม่เสร็จเลยนะเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ไหมมึงอะ อะไรกันเนี่ย โอ้โหแล้วดอสรัวๆดูดิ แพนิคโลว่าเราอะเฮ้ยมีปลาของด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโกงปะเนี่ย มันมีปลาของอะไรอะ ทำไมตอนผมเล่น <laughs> ตอนผมไปจอกันอื่นมันไม่มีวะ แล้วตอนแรกผมใช้ skill ไปไม่โดนด้วยนะ แม่งติด <laughs> ยัง ติดแอนิเมชันอยู่ โคตรแย่เลย เฮ้ย เดี๋ยว เอ๊ะ แล้วมันเหมือนจะไม่ใช้ มันไม่ใช้ธนูนะเนี่ยหมอเนี่ย ใช่ปะดูดิ ใช้อะไรเนี่ย ใช้ มีด โอ้โห ฮอกอายภาษาอะไรวะ เล่นมาก แล้วก็น่าจะได้ของมาเป็นจดหมายของผู้ทรยศนะครับ จดหมายเขียนถ้อยคำเชิญชวนจากผู้ทรยศ เชิญชวนด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นให้จบแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ โอเค จบแล้วครับ ก็โยนเกมนิดหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าได้มาแล้วครับ จดหมายของผู้ทรยศนะ เดี๋ยวลองดูกันว่า เขาเขียนว่าอะไรนะครับ
I commend your efforts.
โอเคข้าชื่นชมความมานะของเจ้า
Please,
ได้โปรด
accept this token of thanks.
รับของตอบแทนนี้ไปเถอะ ได้อะไรอะ
Now then,
เอาล่ะ ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วล่ะ
have you any news to report?
เอาจดหมายไปดูแล้วกัน
I didn't think he would make the first move.
ไม่นึก ไม่ฝันเลยว่ามันจะเป็น
We should bide our time for now.
ฝ่ายมาหาข้า เอง เราจะรอเวลาที่เหมาะสม
I didn't think we should bide our time.
อันนี้หมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวออกก่อนเนาะ อ่ะ ก็ได้มา2อย่างนะครับ ก็คือจานเชิง เนตรเหล็ก แล้วก็ผลึกขี้ผึ้งแตกร้าวนะครับ โอเค ผมอ่าน relic ก่อนแล้วกันนะ ที่เพิ่งได้มาครับ ผลึกขี้ผึ้งแตกร้าว ขี้ผึ้งปิดผนึกที่หลุดร่วงลงมาจากซองจดหมายที่ถูกเปิด อ๋อ อุปกรณ์ของทหารรับจ้างสังกัดภาคี ตาสื่อถึงสัญญาสังหาร ที่สาบานโดยไร้ข้อกังขาว่า หากเล็งเป้าหมายแล้วจะต้องดับลมให้จงได้เท่านั้น ว่ากันว่ามีที่มาจากดินแดนมัชชิมา แล้วก็จดหมาย ของผู้ทรยศนะครับ จดหมายเขียนถ้อยคำเชิญชวนจากผู้ทรยศ ผนึกด้วยตราที่สื่อถึงสัญญาสังหาร กระดาษแผ่นหนึ่งถูกพับสอดไว้ในจดหมาย เขียนข้อความสั้นๆเอาไว้ เราจักพบกันที่โต๊ะกลม ยามเข้าประชิดราชาแห่งรัตติกาล อสูรกายคงรู้ตัวว่าตนเองถูกหมายหัว จึงยินยอมต้อนรับเนตรเหล็กผู้เป็นมือสังหาร จะได้เจอกันที่โต๊ะกลมอย่างนั้นเหรอ เหมือนที่บอกเลยว่าจะมาหาเองนะครับ โอเค เราปลดมา2 chapter นะครับ อันแรกคือ chapter 5 รายงานจากเนตรเหล็กถึงภาคีนะครับ ถึงผู้คุ้มครองอิโซเดอร์ ข้าได้เบาะแสของคนทรยศเจ้าอสูรกายแล้ว มันเป็นคนของภาคี ศึกนี้คงยาวนานไม่ใช่ปัญหา ไว้ข้ากำจัดมันได้เราจะมารายงาน เนตรเหล็ก ปลอข้าเจอจดหมายปิดผนึกอยู่ในสัมภาระของข้า หากไม่มีความคืบหน้าใดๆ ข้าจะเปิดอ่านตามกฎแล้วนะ นายท่าน แล้วก็ chapter 6 นะครับ จดหมายเปื้อนเลือดส่งถึงเนตรเหล็ก เหล่าบุตรแห่งภาคีถูกกำหนดให้ต้องโดนกำจัดทิ้งหลังหมดภาระหน้าที่ ข้าจึงวาดฝันเอาไว้ว่าจะใช้พลังแห่งรัตติกาลโค่นล้มอำนาจ ขอให้บุตรที่เติบโตมาข้ามฝ่ารัตติกาลอันไร้ที่สิ้นสุดและสู้ต่อไปได้ ฝันนั้นคงเป็นจริง ตราบใดที่รุ่งสางไม่มาเยือน ทว่าข้ากลับพลาดโอกาสอย่างโง่เขลา ข้าไม่ควรบอกความเป็นไปได้อันแสนโหดร้ายนั่นกับเจ้าเลย จงละทิ้งความลังเลแล้วเดินไปตามเส้นทางที่เจ้าเชื่อเถอะ จากอิโซเดอร์นะครับ อ๋อ ไอที่เขาพูดว่าไอ chapter แรกใช่ไหมที่บอกว่า ลืมเรื่องเมื่อวันก่อนเสียเถิดข้าเพ้อพกไปเองนะน่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับ อะไรเนี่ยถูกใช้ถูกเคลียร์ทิ้งเหรอเนี่ยใช้แล้วทิ้ง โอ้ my god เริ่มมาทำไมถึงไม่มี ต้องคุยกับใครเลยล่ะ ก็ถ้าเวลาเราไม่เจออะไรเนี่ย มันก็ต้องเป็นใต้ดินเนี่ยแหละถูกไหม <laughs> แผนที่มันมี2ชั้นนะดิ นี่อะไรเนี่ย เอามาจริงเว้ย ชุดเปื้อนเลือดด้วย เราคุยกับใครก็ได้ คุยกับท่านหญิงก่อน
This man has been expecting you.
ชายผู้นี้รอเจ้า อยู่
It's time you spoke.
ถึงตาเจ้าคุยเองแล้วล่ะ โอเค
Well met, comrade.
ยินดีที่ได้พบสหาย
It pains me to see you like this,
ช่างขมขื่นที่พบเจ้าในสภาพนี้
but yes,
แต่ถูกต้องละ
I am the traitor.
ข้าคือผู้ทรยศ
You've come to hurry me to my end,
เจ้า เร่งรุดที่จะมาปลิด ชีวิตข้าสินะ
haven't you?
ข้าเฝ้ารออยู่เลย
I've been waiting. Well,
อ้าว
you'd best get on with it.
ได้เวลาแล้วนะ ช่วยเหลือ คืออะไรอะ ดึงขึ้นเหรอ อ๋อ ปิดชีวิตเลย ตรงนี้เลยนะ เออ
<clears throat>
เออ อ้าว แค่นี้เหรอ
Didn't quite manage it, did we?
เปล่าประโยชน์สินะ
You should know as well as anyone,
เราทั้งคู่ก็ น่าจะรู้ดีว่าพวกเรามิอาจจะถูกสังหาร ได้โดยง่าย
we can't be killed so easily.
อ้าวไม่ตายซะด้วย
Find an edge of order,
จงไปตามหาดาบ บัญญัติศักดิ์สิทธิ์
and I'll let you in on a little secret.
แล้วข้าจะบอกความลับให้ เอ้า แค่นี้เลยเหรอ
An edge of order.
ดาบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
I know how you might find one.
ข้าพอรู้ว่าจะ หาได้จากที่ไหนนะ
The beings known as Night Centaurs spill over with sacred power.
สิ่งมีชีวิตใน นาม คนครึ่งม้าแห่งรัตติ กาล ผู้มีศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง
Your search should begin with them.
เจ้าควรเริ่มตา มหาจากมัน โอเค ดูจากสภาพแล้ว
Speak.
อ่ะลองคุยอย่างนี้รอบ
An edge. I know how the beings your search.
อ๋อนี่เหมือนเดิมครับ ต้องไปตีบอสเซนทอร์แน่เลยวะ ศักดิ์สิทธิ์เหรอ ศักดิ์สิทธิ์ เออ ศักดิ์สิทธิ์ผู้สูงส่งวะ สูงส่งนะ โอเค ก็เนี่ยครับ พิชิตนักล่าผู้ทยานนันทการนะ ริมเวลนะ ก็ตัวนี้เลยครับ บอสเซนทอร์เนาะ เดี๋ยวผมไปตีแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีแล้วกันนะ ทุกคนครับ ผมขออภัยจริง <laughs> ผมกดผิด ผมนึกว่าผมกดอัด แต่จริงผมกดหยุดอัดนะ ไอเนื้อเรื่องที่เราได้ คือตอนนี้ผมไปตีลาดบอสมา ไอตัว บอสม้ามาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ไอเทมนี้มาแล้ว แต่ว่าผมเผลอลืมกดอัดนะครับ แล้วก็นั่นแหละมันจะมีไปคุยกับคนทรยศเนาะ คือเขาจะบอก ผมสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะครับ คือเขาบอกว่า ไออาวุธชิ้นเนี้ยเนี่ย ดาบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเอาไว้ฆ่าคนที่อยู่ที่นี่ได้นะครับ ก็คือว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร เขาใช้คำว่าเป็นผู้มีชีวิตในความตายเนาะ ก็คือจริงๆเราตายไปนานแล้วนะครับ แต่เหมือนโดนคำสาปให้อยู่ที่นี่ แล้วก็ต้องมาจัดการกับรัตติกาลถึงจะไปสู่สุคติได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง ถ้าเทียบกับเนื้อเรื่องของไวเดอร์เนี่ย กลายเป็นว่าผมว่าการตัดสินใจของเขาน่าจะผิดนะครับ <laughs> โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูคำบรรยายไอเทมชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดาบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์เนาะ เศษคมดาบจากหอกของฟาลกอร์ อัศวินรัตติกาลพรายแสง ได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์มาจากการต่อสู้ในริมเวล อาจส่งต่อพลังให้อาวุธอื่นในชั่วคราว แม้จะเพียงเล็กน้อย หากเราผู้มีชีวิตในความตายสิ้นลมด้วยบัญญัติศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่มีวันฟื้นชีวิต ก็คือในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ เราเอาไอ้ดาบอันเนี้ยไปตีผู้มีชีวิตในความตายเรียบร้อยนะครับ แล้วเขายังไม่ตายทันทีหรอก เขาก็มาบอกให้เราอะ บอกความจริงให้เรา แล้วเขาก็ตายไปนะครับ โอเค แล้วก็เนื้อเรื่อง chapter 8 นะครับ รายงานจากเนตรเหล็กถึงภาคี ถึงผู้คุ้มครองอิโซเดอร์ รายงานตามกำหนด ข้าไม่รู้ว่าต้องส่งไปที่ใด จึงขอเขียนทิ้งเอาไว้ ข้ากำจัดเจ้าคนทรยศแล้ว เหลือแค่โค่นราชาแห่งรัชกาลเท่านั้น เนตรเหล็ก ปลอวางใจเถิดนายท่าน ข้าไม่ได้ลังเลใดๆก็ เดี๋ยวน่าจะมีฉากจบด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าต้องใส่ไอเทมนี้ไปด้วยหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่ไปแล้วกันเนาะ มันเป็น relic อยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็ได้พลังโจมตีศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแน่นอน last boss แพ้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วเดี๋ยวฉากจบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันแล้วกันเนาะ หวังว่าผมจะไม่กดอ่านผิดแล้วนะ <laughs> โอเคนะ เอาล่ะผมขอไปดูฉากจบก่อนแล้วกันนะครับ
เปิดไฟ
มาเรียบร้อยฮะ ก็ ผมจัดการ last boss เรียบร้อยนะครับ เราต้องกลับมาที่โต๊ะกลมเหมือนเดิมนะ เนี่ย มันจะมี2อย่างนะครับ ถวายรูนราชารัตติกาล อันนี้เป็นฉากจบปกติเนาะ ที่น่าจะได้กันอยู่แล้ว ถ้าเล่นตัวอื่นหรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็ได้ไปในไลฟ์นะครับ ก็อันนี้เราใช้กลุ่มมีดสั้นนะครับ ต้องการหันคมดาบเข้าหาจริงหรือไม่ ใช่ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ก็คือ เอาดาบ ตรงนี้เลยเหรอ ว่าแต่คนที่นั่งอยู่นี่ใครเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ อันนี้คือเรา ตัด วงจรได้แล้วเหรอ หรือว่ายังไง
The night
รัตติกาล
is far from over.
ยังไม่ถึงคราวอวสาน อ้าว เดี๋ยว เอ๊ะ อย่างนี้ก็เป็นฉากจบที่ ไม่ควรจะเป็นอีกอันหนึ่งป่ะ และจบลงไปเรียบร้อยครับ ขึ้น end credit เรียบร้อยนะ ก็ผมขอ skip ไปเลยนะครับ แน่นอนว่า ใครอยากดูก็มีอยู่แล้วในไลฟ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Remembrance กันนะ ได้ชุดมานะครับ หัวลำลึก โอ้ ชุดเปื้อนเลือด ชุดของคนทรยศเปล่าวะ ไหนดูสิ chapter 8 ครับ สุดท้ายละ รายงานฉบับสุดท้ายของเนตรเหล็กถึงภาคี ถึงผู้คุ้มครอง อิโซเดอร์ ท่านเป็นผู้คุ้มครองที่หามีผู้ใดเทียม สิ่งที่ข้าปรารถนา ความเป็นไปได้ที่จะปลดแอกจากภาคี ล้วนเป็นท่านที่แสดงให้ข้าได้เห็น ขอบคุณนะนายท่าน เช่นนี้รัตติกาลของข้าก็ยังไม่สิ้นสุด ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ แต่มีความเป็นไปได้สูงว่า ยังอยู่กันต่อไปครับ แม้ว่าเราจะจัดการไอ้ Night Lord ไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ไปทำไมเหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปดู skin นิดนึงนะครับ เอาได้มาแล้วนี่ เนี่ยใส่อยู่เนี่ย ก็คือ skin เดิมแหละ แค่เป็น มีเลือดติดมานะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาไปเล่นในเกมปกติมันก็มีเลือดติดมาอยู่แล้ว ไม่ต้องมีหรอก skin เนี่ย <laughs> โอเค ถ้างั้น ดูจอกศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วกันเนาะ อันที่ได้มาจะเป็นอันนี้นะครับ จอกเชิงจานเชิงเนตรเหล็ก เป็นสีแดง1 สีเขียว1 แล้วก็สีอะไรก็ได้อีก1นะครับ แล้วก็ item relic 2อันใช่ไหมจะมีผนึกขี้ผึ้งแตกร้าว แล้วก็ดาบบัญญัติศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นสีเหลืองทั้งคู่เนาะ ผนึกขี้ผึ้งแตกร้าวเนี่ย ได้ skill เป็นเนตรเหล็กเพิ่มระยะเวลาแสดงจุดอ่อน แล้วก็ได้รับ rune เมื่อโจมตีถึงตายนะครับ เวลาแสดงจุดอ่อนก็ดีแหละ แต่ผมส่วนตัวผมชอบใช้อันที่มันเป็นอะไรนะ ที่มันเพิ่ม skill เพิ่มอีกหนึ่งครั้งมากกว่านะนั่นคือแบบ <laughs> เราใช้แล้วก็แบบมันแตกแล้วก็ใช้ใหม่ได้อะไรได้เนาะ อ่ะ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ skill เป็นเนตรเหล็กเสริมพลังแทงโต้กลับเมื่อใช้ศาสตร์ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้แทงโต้กลับหรือเปล่าเนาะ เราใช้ธนูนี่ใช่ไหมแต่ว่าพลังโจมตีศักดิ์สิทธิ์อันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เสริมพลังโจมตีธนูนี้ก็ดีนะครับ ซึ่งผมใช้อยู่แล้วละอันนี้เนาะ โอเค ถ้างั้นน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของเนตรเหล็กหรือว่า Ironeye เนาะ ก็จะเหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ Guardian นะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาว่ากันละกันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ